ทักทายกันเด้อจ้า มื้อนี้บ่พาเข้าสวนเด้อจ้า แต่ว่ามื้อนี้สิพามาจัดผักใหม่เด้อจ้า อันนี้ก็คือจะเป็นผักที่เพิ่นมาส่งเด้อจ้า เพิ่นมาส่งแต่ว่ามัดบ่แน่น มันจะหลวมๆ จังซี่เด้อจ้า มันจะหลวมๆ บ้านสวนฟินก็เลยจะเอามามัดใหม่ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งวิธีการมัดเด้อจ้าเด้อ เฮาจะเริ่มจากการที่มัดตรงนี้เด้อจ้ะ เฮาจะมัดแน่นกว่าเก่าเด้อจ้ะ อันนี้มัดแน่นบ่ค่อยเป็นหยังจ้ะ แต่ว่าก็พยายามเบิ่งบ่ให้มันนั่นแน่นเกินไป ถ้าแน่นเกินไปสิเฮ็ดให้ผักช้ำเด้อจ้ะ แล้วก็ข้างบนเฮาก็จะมาขยับอีกเด้อจ้ะ เชือกฟางเพิ่นก็จะมัดมายาว อันนี้ก็คือเพิ่นมาส่งเด้อจ้ะ อันนี้ก็คือรับเพิ่นมา เพราะว่าบ้านสวนฟินปลูกแล้วบ่ได้ผล เฮาก็ต้องรับเพิ่นมา อันนี้ก็คือเสร็จไปแล้วกิโลหนึ่ง มาเบิ่งกิโลนี่เด้อจ้ะ นี่สังเกตเบิ่งเวลาเฮาหิ้วเนี่ย ก็คือเพิ่นจะมัดมาหลวมขนาดเลย ที่ใส่ถาดรองแบบนี้ เพราะว่าพื้นถาดเขาสิเสมอเรียบเด้อจ้ะ แต่ว่าพื้นท้ายกระบะของเฮามันก็จะเป็นเหมือนให้ร่องน้ำไหล มันก็สิบ่เสมอจ้ะ อันนี้เฮาก็จะมัดใหม่เด้อจ้ะ บางคนเพิ่นบ่ฮู้วิธีมัด เวลามัดเฮาก็จะมัดตรงโคนหัวของเขาเด้อจ้ะ ระหว่างนี้ อันนี้ก็สามารถมัดแน่นได้ แต่ตรงปลายนี่เฮาก็จะบ่ค่อยมัดให้แน่นปานใดเด้อจ้ะ เพราะว่าถ้าเฮามัดแน่นเกินไปอะ เขาก็สิขาดสิช้ำเลยจ้ะ เฮาก็จะมัดหลวม แต่ว่าก็ให้บ่ถึงกับหลวมหลายเด้อจ้ะ หลวมแต่บ่ให้ เพิ่นว่าบ่ให้แน่นเกินไป บ่ให้หลวมเกินไป ก็จะมัดพอดีจ้ะ เฮาก็หลักๆ ก็คือจะเป็นเส้นข้างล่างเด้อจ้ะ ถ้าเส้นข้างล่างแน่นแล้ว ข้างบนต้องให้พอดี ถ้าหลวมเกินไปก็หลุด แต่ถ้าแน่นเกินไปอะ ช่วงเนี้ยจ้ะ ช่วงนี้เขาก็จะช้ำแล้วก็ขาดได้เด้อจ้ะ อันนี้ก็คือต้นหอม อันนี้ก็เอามาแก้ใหม่สำหรับคนที่เพิ่นมาส่งเด้อจ้ะ เพิ่นมาส่งเพิ่นก็อาจจะเป็นคนเพิ่งปลูกจ้ะ เพราะว่าถ้าคนเพิ่งปลูกส่วนหลายเพิ่นสิบ่กล้ามัดผักแน่น เพราะว่าเพิ่นย้านผักช้ำเด้อจ้ะ แต่ที่เฮาที่เน้นๆ ก็คือตรงหัวเด้อ แต่บ้านสวนฟินก็บ่แม่นมืออาชีพเด้อจ้ะ เพียงแต่ว่าเอามาแก้ให้มันดีขึ้นเฉยๆ เนี่ย ตรงโคนเขา เพราะว่ามืออาชีพอีหลี เพิ่นสิมัดแบบพึบพับพึบพับเลย แต่บ้านสวนฟินนี่แก้แค่ให้พอใช้ได้เด้อจ้ะ เพราะว่าถ้ากว่าที่ไปถึงตลาดเนาะ ถ้าเฮามัดหลวมหลาย เวลาเฮาดึงมันอาจจะหลุดไปเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งเชือกฟางที่ใช้เด้อจ้ะ ถ้าใช้เชือกแบบนี้ก็มีสิทธิ์เฮ็ดให้ต้นหอมเขาช้ำได้ง่ายเนี่ย แต่ว่าต้นหอมเพิ่นสวยขนาดเลยจ้ะเนี่ย สวยงามขนาดเลย นี่ อันนี้ก็คือที่มัดเสร็จแล้ว 3 กิโล หนึ่ง สอง สาม อันนี้ 3 กิโล เดี๋ยวบ้านสวนฟินพาเบิ่งแบบว่าชัดๆ จักหน่อยนี่ อันนี้ เดี๋ยวก็จะมัดเพิ่มอีก 2 กิโลจ้ะ เพราะบ้านสวนสั่งมา 5 กิโลเด้อจ้ะ เสร็จเรียบร้อย 5 กิโลเด้อจ้ะ อันนี้ก็คือต้นหอมที่บ้านสวนฟินเอามามัดใหม่ ก็บ่ถึงกับขนาดสวยหลาย แต่ว่าเฮาก็มัดให้เขาแน่นกว่าเมื่อกี้เด้อจ้ะ เพราะว่าถ้าหลวมๆ เวลาเฮาดึงไปที่เขาก็สิหลุดได้จ้ะ ต้นหอมสวยอยู่เด้อจ้ะ รายการต่อไปที่ต้องเตรียมเด้อจ้ะ อันนี้ขี้หอมจะเป็นขี้หอมที่เพิ่นมาส่งแล้วเพิ่นบ่ได้มัดไว้ให้เฮาเด้อจ้ะ บ้านสวนฟินก็จะมัดไปเลย ต้นก็ค่อนข้างจะยาว แล้วก็สีสันของเขายังบ่ถึงกับขนาดว่าเขียวสวยเด้อจ้ะ ถือว่าห่างจากการใส่ปุ๋ยไปโดนแล้ว แต่ว่าต้นน่ะแข็งแรงดี บ่น่าที่มีการเน่าเปื่อยแต่อย่างใดเด้อจ้ะ แต่รู้สึกว่าต้นเขาสิยาวขนาดเลย ถ้าจะไปส่งเถ้าแก่ใหญ่เด้อจ้ะ ขนาดนี้เพิ่นสิเอิ้นว่าผักที่เป็นเบอร์รองเด้อจ้ะ เบอร์รองก็คือความยาวเขาสิยาวเกินไป อันนี้ก็คือลองวัดเด้อจ้ะ ลองวัด เนี่ย อันนี้ก็คือคืบกว่าๆ เด้อจ้ะ ถ้าเบอร์สวยอีหลีจะประมาณ 1 คืบ 1 คืบก็สิประมาณนี้ หรือว่าเกินมาหน่อยนึง ประมาณนี้เด้อจ้ะ อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างยาว แต่ก็สามารถไปขายเองอะ ไปขายได้ แต่ว่าถ้าไปส่งเถ้าแก่เพิ่นก็จะมีกำหนดกฎเกณฑ์เพิ่นเด้อจ้ะ ว่าขนาดนี้ได้ ขนาดนี้บ่ได้ ประมาณนี้เด้อจ้ะ อันนี้ก็เพิ่งจะถอนใหม่ๆ เด้อจ้ะ เดี๋ยวเราก็จะมัดไว้เลย เตรียมไว้เลยว่ากำละ 10 บาทของเราสิประมาณใดเด้อจ้ะ ต้นใหญ่ก็มี ต้นใหญ่นี่ก็สวยอยู่เด้อจ้ะ เนี่ย อันนี้กอใหญ่ต้นใหญ่อยู่ แต่ว่าความยาวเขารู้สึกว่าจะยาวหลาย แล้วรากก็เพิ่นก็น่าที่ล้างปกติ ปกติถ้าเฮาใช้แปรงอะถูอะ มันจะขาวงามกว่านี้เด้อจ้ะ อันนี้บ้านสวนฟินก็จะมัดเป็นกำไว้เลย เนี่ย ขยับออกหน่อยหนึ่ง นี่จ้ะ ผักที่เฮาเตรียมเพื่อที่ไปขายอยู่ตลาดเด้อจ้ะ เดี๋ยวก็จะมัดชีหอมไปก่อน เพราะว่าต้นหอมก็มัดแล้ว แต่ว่าถ้าจะไปมัดเป็นกำอะ เฮาจะไปมัดอยู่ตลาดเลยจ้ะ ต้นหอมอะ เพราะว่าเฮาจะตั้งขายเป็นกิโล บางคนเพิ่นก็ซื้อไปใช้งานแบบว่าเฮ็ดกับข้าว เพิ่นสิใช้หลายเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เพิ่นจะเอาไปขายต่อ เพิ่นก็เอาเป็นกิโล แล้วเพิ่นก็ไปมัดอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้ะ อันนี้บ้านสวนฟินก็จะมาแต่งอีกหน่อยหนึ่ง เพราะว่าจั่งใบจั่งซี้มันก็จะบ่สวย เฮาก็จะเลาะออกจ้ะ เนี่ยมันก็จะเสียเวลาเฮาอยู่ แต่ว่าเพิ่นก็สั่งเกินมาให้เฮาอยู่เด้อจ้ะ เพื่อสะเด็ดน้ำนำแน่ แล้วก็เนี่ย พอเฮาดึงออกน้ำหนักเฮาก็จะหาย จริงๆ ผักเพิ่นก็งามอยู่ แต่ว่าคิดว่าเพิ่นน่าจะบ่เคยเฮ็ดขายเด้อจ้ะ เบิ่งจากลักษณะการเฮ็ดผักของเพิ่นแล้ว จากการมัดผักของเพิ่นแล้ว แล้วก็บ้านสวนฟินบ่ได้อยู่เห็นตอนเพิ่นมาส่งเด้อจ้ะ เฮาก็เลยต้องมาเฮ็ดเอาเอง แต่ว่าถ้าเจอบ้านสวนฟินก็สิแนะนำ แล้วก็จะบอกเพิ่นจ้ะว่าให้เฮ็ดวิธีใดจั่งซี้เด้อจ้ะ เดี๋ยวขอตัวมัดผักแป๊บหนึ่งจ้ะ ตอนนี้ชีหอมของเฮาก็เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ ก็จะมาลองชั่งใหม่เด้อจ้ะ อันนี้เพิ่นเอามา 1 กิโล 2 ขีดเด้อจ้ะ บ้านสวนฟินเลาะออกเหลือ 1 กิโล 1 ขีด แต่ว่าผักก็ยังบ่ทันได้สะเด็ดน้ำ ถ้าสะเด็ดน้ำก็สิอยู่ที่ประมาณ 1 กิโลพอดีเด้อจ้ะ ถ้าเฮาบ่เสียเวลาเลาะแฮ่งสิดีกว่านี้เด้อจ้ะ ต้นหอม ชีหอมของเฮาเตรียมเสร็จเรียบร้อย แต่ว่าก็จะเอาใส่ถุงไว้ให้คนที่สั่งเด้อจ้ะ จะมีออเดอร์มา 3 กิโลแล้ว เดี๋ยวบ้านสวนฟินก็จะจัดของไผของมันจ้ะ ส่วนหมากพริกอันนี้ก็คือเอามาจากเจ้าเดียวกันเด้อจ้ะ เดี๋ยวเฮาจะเปิดให้เบิ่ง อันนี้ก็จะเป็นพริกกะเหรี่ยงเด้อจ้ะ จะเป็นพันธุ์เดียวกันกับที่บ้านสวนฟินปลูกเด้อจ้ะ อันนี้ก็ได้มาประมาณเกือบ 3 กิโลจ้ะ ขาดอีกขีดหนึ่งสิพอ 3 กิโล ก็สดๆ ใหม่ๆ เด้อจ้ะ ต้นหอมของเฮาก็สิใส่ถุงขนาด 12 คูณ 20 เด้อจ้ะ ถุงหิ้ว เพราะว่าใส่ถุงรุ่นนี้ก็สิบ่แน่นเกินไป แล้วก็จะบ่หลวมเกินไปสำหรับต้นหอม 2 กิโล ถ้าใส่อีกเป็น 3 กิโล มันก็จะรู้สึกว่าแน่น อาจจะเฮ็ดให้ผักเฮาหักได้เด้อจ้ะเด้อ ส่วนคนที่สั่งโลเดียวเด้อจ้ะ บ้านสวนฟินก็จะใส่ถุง 9 คูณ 18 ถุงหิ้วก็สิพอดีกับการหิ้วเด้อจ้ะ นี่ 1 กิโลก็จะพอดี หมากพริกแดงอันนี้ก็รับเพิ่นมาเด้อจ้ะ ช่วงนี้ก็สิเริ่มขาดแหน่แล้ว เพราะว่าเพิ่นก็โละเฮ็ดนาเนาะจ้ะ ก็จะเหลืออยู่เจ้านี้เจ้าหนึ่ง แต่ว่าก็จะมีลูกเน่าปนจ้ะ เฮาก็ต้องมาเลือกคือเก่านั่นแหละ ของเทิงรถก็เริ่มเตรียมแล้วเด้อจ้ะ เริ่มเตรียมขึ้นไปแล้วบางส่วนเด้อจ้ะ ที่มาเตรียมก่อนที่ไปเก็บผัก เพราะว่าเฮาสิได้รู้จ้ะว่าเฮาต้องเก็บผักอิหยังไปแหน่เด้อจ้ะ อันนี้ก็คือเหลือจากออเดอร์ที่เพิ่นสั่งเด้อจ้ะ ก็จะเป็นต้นหอม บ้านสวนฟินก็จะใส่ถุงเตรียมไว้จั่งซี้ แล้วก็ชีหอมก็คือตั้งชั้นไว้จั่งซี้เด้อจ้ะ เพื่อเขาสะเด็ดน้ำ น้ำเขาก็จะได้ไหลลงมาข้างล่างเด้อจ้ะ อันนี้ก็เริ่มสิเตรียมพร้อมขึ้นรถแล้ว แล้วก็ที่ไปเก็บผักหลังบ้านอีกเด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆ ที่ให้การรับชมคลิปเด้อจ้ะ ถ้าจั่งใดก็ขอกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ้านสวนฟินได้เฮ็ดคลิปต่อไปเด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า